ผมเคยได้ปลากดคังนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู จะไปลงเนี่ยตอนนี้100 คันเนี่ยไปท่านผู้ชมอาจจะเหลือกลับมาไม่ถึง100ปักเบ็ดแม่น้ำเจ้าพระยาของผมก็จะปักตามกอละเอียดเพราะว่าบางตัวให้มามันไม่คมเท่าไหร่นะครับเราต้องรับให้ตรงนี้มันคมเพื่อเวลาปลามันงับเนี่ยมันจะได้ปักให้ลึกๆนะครับก็เวลาปลาพวกปลาเขาปลาชะโดปลากดเนี่ยเวลากินเขาจะบิดตัว
ก็ว่าหายไปไหนวะทำอะไร
เตรีย
ฝนมาแล้ว
มรับตัวเบ็ดหน่อย
ทำไมอ่ะ
เตรียมความพร้อมจะเอาปีศาจแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน่อย
คืออะไร
ปลากดคังมาเขาใหญ่ๆช่วงนี้หน้าน้ำแดงนะ
โอ้โหวะเบ็ดใหญ่เกิน
เบ็ด10 โอ
แล้วถ้าเรียกเป็นในนี่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเบอร์5เบอร์6เบอร์อะไรกันอันนี้เบอร์มันเท่าไหร่
เรียก10 โอไม่10 โอก็ประมาณถ้าตตีเป็นก็ประมาณเบอร์100กว่า
เหรอ
ท่านผู้ชมอันนี้คือเบ็ด10 โอเพื่อไปทำการ จัดการปลากดคังท่านผู้ชมเนื่องจากว่าผมไม่ได้ลงเบ็ดอย่างนี้มานานมากนะครับทั้งหมด100ตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการลงปลากดคังนะปลากดคังนะครับนี่ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับผมต้องรับตัวเบ็ดเนื่องจากว่าตัวเบ็ดเนี่ย บางตัวให้มามันไม่คมเท่าไหร่นะครับเราต้องรับให้ตรงนี้มันคมเพื่อเวลาปลามันงับเนี่ย มันจะได้ปักให้ลึกๆนะครับเวลาก็เหยื่อที่จะล่อก็ถ้าจะเอาปลากดคังผมจะใช้ปลาดุกไซส์ประมาณ7ตัวโล6ตัวโล8ตัวโลไม่เกินนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมมันต้องมีไม้ไผ่เดี๋ยวต้องไปเอาไม้ไผ่อีก100 กว่าลำท่านผู้ชมแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมขออนุญาตขึ้นก่อนครับ
กบก็ว่าอยู่
มาแล้ว
ทุกคนก็ว่ามันนั่งทำอะไรข้างล่างคนเดียวนี่ดูนะฝนก็ตก
แรกบรรยากาศมันดีไง
เหรอ
พูดว่าทางไหนแล้วฝนมาแล้วท่านผู้ชมนี่เลย
ชื่อว่าอะไรอะอะไรคันไม้ไผ่อะ
ต้องไปเอาคันไม้ไผ่อีกแล้วก็ผูกยังไม่เสร็จนะมันยิ่งมีขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม ไหนจงมานั่งรับตัวเบ็ดทุกตัวมาดูตำหนิของเบ็ดนะครับอันนี้ก็คือลูกหมุนตัวใหญ่เพื่อการรับกระแทกของปลาแล้วก็เวลาปลาพวกปลา เขาปลาชะโดปลากดเนี่ยเวลากินเขาจะบิดตัวบางทีนะแล้วต้องมีห่วงที่แข็งแรงถามว่าไซส์เนี้ยถ้าเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง50-60 โลก็ไม่อยู่ง้างหรือหักหมดเลยท่านผู้ชม นี่เลยปลากดคังเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับใครอยากดูมิสเตอร์ตกลงเบ็ดปลากดคัง ปลาเทปไม่ใช่ปลากดคังปลาเค้าปลาชะโดคอมเมนต์มากันเยอะๆนะแล้วก็ผมมีรูป
ปากกายอ่ะ
ปลากายต้องอีกแบบนึง
ไอแบบนึงเหรอ
แต่ปลากายก็ลงได้ปลากายก็ลงได้หมดแต่ต้องใช้เป็นปลากันปลาหมอตัวเล็กๆ ท่านผู้ชมแล้วก็จะพูดว่าอะไรนะผมเคยได้ปลากดคังนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู อ่ะปลากดคังสองตัวนี้คือผมบอกเลยนะผมไม่ได้ลงหาอย่างนี้มานานมากเนื่องจากว่าลงแถวบ้านผมเนี่ยส่วนมากเวลาลง100 คัน200 คันก็จะมีพี่ๆนะทุกท่านเนี่ยมาเก็บให้ไปให้นะฟรี
ต้องเฝ้าใช่ปะ
ต้องเฝ้าก็คือมีพี่ๆนะเก็บให้ตลอดเลยนะครับต้องเฝ้าระวังดีนะ
เขาหวังดี
เห็นปลาตรงๆไม่ได้ตอนนี้ต้องเฝ้าลงมาต้องเฝ้าผมถึงไม่อยากมันก็มีคนรักคนเกลียดตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลงเบ็ดสักเนี่ยอย่างมันชุดเนี้ย100 คันสมมตินะผมจะไปลงเนี่ยตอนนี้100 คันเนี่ยไปท่านผู้ชมอาจจะเหลือกลับมาไม่ถึง100แล้ว ท่านผู้ชมผมพูดได้เลย
มันก็มีหายบ้าง
หายมั่งขาดมั่ง
แล้วไม่คิดว่าจะลืมมั้งเหรอตรงไหนเป็นตรงไหนอะ
ไม่ลืมเพราะว่า สัญลักษณ์เราไม้ไผ่เวลาปักจำได้หมดทุกจุดเพราะปักแนวหนึ่งระยะประมาณจุดนั้นก็คือไม่ห่างกันมากเราจะดูทำเลในการปักเบ็ดแม่น้ำเจ้าพระยาของผมก็จะปักตามกอลำเอียดเพราะว่าการที่ปักปลาดุกแนวต้องให้มีน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อก่อนนะไม่ได้ใช้แบบนี้นะ เมื่อก่อนผูกไว้กับกิ่งไม้ที่มันขึ้นลงมาในน้ำอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มันต้องมีช่วงน้ำลงน้ำขึ้นลงน้ำลงน้ำลงสุดปลาก็ลอยเมื่อก่อนนะสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้
อ๋อ ที่เขาว่าเอาไว้น้ำพอดีพอดีมันจะดีกว่าใช่ปะ
ใช่ใช่ก็คือมัน
ที่ไม่ขึ้นไม่ลงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ถามว่าน้ำขึ้นน้ำลงตอนนี้เราต้องหากอลำเอียดหรือกอสวะที่แน่นๆแต่แนะนำต้องเป็นกอลำเอียดนะครับผมได้คุยกับพี่ต้อมมานะพี่ต้อมคนทำมาหากินนะเขาก็บอกอยู่ว่าการหาปลาเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยความลำบากแต่ปลากดคังสัญชาตญาณที่ผมเคยจำได้มาหรือว่าผมไม่เก่งเท่ากับพี่ต้อมนะคือสัญชาตญาณปลากดคังวันเราจำจุดที่เราเคยได้ประจำเช่นมันมีตออยู่กลางนี้อยู่ใต้น้ำจมเนี่ยปลากดคังกลางคืนเนี่ยเขาจะมาหาตามริมตลิ่งก็คือบริเวณตรงจุดที่เขาอยู่เช่นลังแผ่นปูนใหญ่ๆตอไม้ใหญ่ๆที่อยู่กลางน้ำหรือข้างๆตลิ่งประมาณนี้ท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ100 ตัวเนี่ยจะได้ไหมในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีสามโคกผมไม่ลงใช้คำว่าเป็น10 ปีนะครับผมพูดเลยว่าใช้คำเป็น10 ปีมาลุ้นกัน
ในคลองลงได้ไหมอะเนี่ยอย่างบ้านเราตอนเนี้ย
ในคลองส่วนมากมันไม่มีปลาพวกปลากดคังไม่มีก็จะเป็นแค่ชะโด
อ๋อชะโดอย่างเดียว
ปลาช่อนก็กวนหมดปลาตัวเงินตัวทองก็กวน
อ๋อใช่
ใช่มันไม่ได้
วันนี้เจอตัวเท่าสัตว์อะ
อย่างแม่น้ำที่จะได้แบบบ่อยที่สุดต้องเป็นแม่น้ำที่แคบๆและเล็กส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะการลงเบ็ดเนี่ยแล้วก็ต้องเฝ้าเพราะไม่นั้นเดี๋ยวมีคนมาเก็บให้ มันเป็นอย่างนี้จริงๆและการที่ผมจะลงออกไปลงปลากดคังเนี่ยผมอาจจะตกปลากดเหลืองด้วยเพื่อเป็นการ
อืม รอ
รอว่าเช้าลงตอนเช้ามืดใกล้ๆมืดเนี่ยประมาณสัก 6:30 ทุ่มนึงเริ่มลงเริ่มลง 6 โมงแล้วละอีกเราก็จะพายเรือดูตลอดเวลาจะไม่ปล่อยเช้าไปละเพราะว่ามันไม่ได้ท่านผู้ชมก็นี่เลยชุดนี้นะสำหรับใครที่อยากดูคอมเมนต์มาพี่มิตรสันอยากดูพี่สันลงปลากดคังแล้วคนคอมเมนต์มาเยอะมากเดี๋ยวจัดให้ท่านผู้ชมแต่ต้องใช้เวลาการผูกเบ็ดอีกไม้ไผ่อีกวันหนึ่งแล้วผมต้องไปหาหลักไม้ไผ่อีกวันหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าการหาไม้ไผ่ไม่ใช่เอาไม้ไผ่ทั่วไปจะมาลงได้ไม้ไผ่ต้องมีความแห้งและไม่เอาเขียวเกินต้องแบบว่าน้ำตาลแล้วนะยิ่งดีแล้วก็ต้องดูช่วงไม้ไผ่นะครับมันเหมือนให้เหมือน action คันเลยท่านผู้ชมก็ลักษณะเดียวกับพี่ต้อมคนทำมาหากินเลยแต่ผมไม่ค่อยได้ลงเนื่องจากว่ามันต้องมีเวลาและใจเย็นจริงๆในการตกปลากดคังแต่หลังจากนี้รอดูเลยมิสเตอร์สันจะทำให้ดูว่ามิสเตอร์สันก็เคยลงปลากดคังตามพ่อตือตามทุกอย่างสมัยก่อนมาหมดทั้งเบ็ดราวใช่
แต่ลุ้นว่า จะได้ตัวไหม
แต่ต้องลุ้นว่าจะได้ตัวไหมอาจจะได้อยู่แล้วสมมุติว่าผมลง200คันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะประมาณ 15% แถวบ้านเรานะแถวบ้านเรานะแต่ถ้าเป็นแม่น้ำแคบๆแบบนี้ในคลองแล้วมีปลากดคังชุมน้ำไหลเชี่ยวเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ 50% แต่เราต้องไปลงก่อนถ้ามีคนลงก่อนเราก็ไม่ได้เนี่ยแหละมันคือเสี่ยงดวงนะท่านผู้ชมเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมผมพูดได้เลยนะเบ็ดชุดหนึ่งก็ไม่ประมาณ15 บาทแล้วท่านผู้ชมชุดหนึ่งก็15 บาทยังไม่รวมไม้ไผ่ยังไม่รวมสายเข้าอีกเหยื่ออีกท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยใครบอกว่าโหลงปลากดคังสบายไม่ใช่ที่คิดเลยนะท่านผู้ชม
เหยื่ออีก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราสันจะเจอรังมันไหม
ใช่เจอตัวต้องคำว่าเจอตัวอาจจะได้สมมุติว่าลงเดี๋ยวสันจะลง
อ๋อ รังมันยากเกินไปใช่ไหม
ใช่อาจจะได้แต่จะไม่ได้ปลาอื่นเนี่ยปลาเขา ปลาชโดอะไรประมาณนี้นะ100ตัวเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพในการได้มาทั้ง2ตัวปลากดคังนี่อาจจะเป็น 1% แต่ถ้าปลาเค้าปลาชโดอาจจะได้สักอย่างละ 1% 2% มันเป็นอะไรที่ส่วนน้อยมากผมถึงไม่ค่อยแบบว่ามีเวลาเพราะมันต้องใช้แบบว่าเอาไงเดียมันต้องใช้ความประสิทธิภาพสูงในการหาจุดของเขาที่เขาอยู่นะครับผมบอกเลย
เราไม่ใช่โปรขนาดนั้น
ไม่ใช่โปรเพราะไม่ได้ลงนานไข่จมลงเป็นหมดไข่ลอยลงเป็นหมดเบ็ดลาวลงเป็นหมดทุกอย่างลงเป็นหมดแต่มันต้องมีเวลาท่านผู้ชมมันต้องมีเวลาก็คือลงอย่างเบ็ดลาวลงปุ๊บเราต้องเฝ้าเราก็ต้องละ2ชั่วโมงละที3ชั่วโมงละทีลงก่อนหัวนะมันมีอะไรที่ยุ่งยากอีกเยอะมากมายแต่หลังจากนี้รอดูได้เลยมิสเตอร์สันจะพาบูทุกอย่างเกี่ยวกับการวิถีชีวิตแบบชาวบ้านและหากินแบบชาวบ้านวิถีชีวิตแบบชาวบ้านที่ยังแบบว่าเริ่มเสื่อมถอยลงไปผมจะเริ่มเอากลับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นแต่เครื่องมือที่ประเภทที่ผิดประเภทผมจะไม่มาทำผมจะทำแบบถูกประเภทอย่างหน้านี้เบ็ดลาวก็ห้ามข่ายจมก็ห้ามลอยข่ายลอยก็ห้ามลอยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูกาลน้ำแรงเป็นปลาวางไข่
ปลาน้ำแดง
ใช่ก็ไม่มีมากคลิปนี้นะครับมารอลุ้น EP ต่อไปใครอยากดูคอมเมนต์มากันเยอะๆบอกพี่อยากดูพี่สันลงปลากดคังมาคอมเมนต์กันมาเลย